โอ้ยแล้วกู ไอเสือปะจระเข้หนีดีมาเจอทอม
เฮ้ยเปล่าเปล่าเปล่าเราไม่ได้เป็นทอม
อย่างเงี้ยนะไม่เป็นทอม ตรงไหนที่เธอเหมือนผู้หญิงเหรอบอกมาหน่อยสิ ตรงไหน
อีเจนบอกว่าแกทำตัวเป็นฮิตเลอร์หลงยุค
มาเนี่ย ฝั่งฉัน ส่วนเธอฝั่งนั้นที่เส้นแบ่งเขตเราห้ามล้ำเส้นกัน พี่บอกตรงนะ ไม่ได้รังเกียจอะทำอะไรมันก็ลำบากอีกนิดนึงก็นึกว่าอยู่กับผู้ชายแล้ว
เราอะเป็นลูกชาวสวน นอนพื้นแข็งๆได้สบาย
ถ้าวันหนึ่งเราเกิดชอบผู้หญิงขึ้นมาจริงๆ พายจะเป็นเพื่อนเราอยู่ไหม
พี่เป็นแฟนน้องพายครับ ยังไงยังไงอะของแท้อะ มันก็ย่อมดีกว่าของปลอม
ชอบมันนะดิ ไอ้พายอะแกชอบมันแบบไหน ดูดีๆนะ ทั้งตัวเองและหัวใจดูให้มันดี ว่าจะเอายังไง จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง
เฝ้ามองอยู่ทุกวันเพื่อเธอจะหันมา แต่พอเธอเริ่มจ้องตา
แม่บอกว่า
ฉันเองก็หวั่นไหว
ถ้าเรารู้สึกชอบใครอะเราจะรู้สึกเหมือนมีผีเสื้อเป็นร้อยตัว
รัก ไม่
บินอยู่ในท้องอะ
เหนื่อยใจ แต่ฉันคงทำได้เพียงแค่รักเธอระยะไกล เข้าใจกันไหม
เราไว้ใจความรักของคิมได้ใช่ไหม
กล้าพอก็ต้องเฝ้ารอ และหวังว่าเธอไม่ได้ในสักวันไม่อยากจะรักเธอระยะไกล รอหน่อยได้ไหมว่าฉันจะทำให้เราได้รักกัน
แล้วถ้า คนที่หนูโอเคอะ ไม่ใช่ผู้ชายล่ะคะ?